สูตรอาหารยิ่งทานยิ่งหน้าขาว หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำยังไงดีเราถึงจะหน้าขาวใสแบบจากภายในออกมาภายนอกบ้าง วิธีการที่ 1 คือการรับประทานผลไม้ที่มีวิตามินซีเป็นส่วนประกอบนะครับ เช่น มะนาว ส้ม ฝรั่ง จะมีวิตามินซีเป็นส่วนประกอบ ถ้าเรารับประทานทุกวันเนี่ยวิตามินซีที่เข้าไปจะเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนได้ดีขึ้น แล้วคอลลาเจนเหล่านี้ก็จะโอบอุ้มน้ำไว้ทำให้ผิวหน้าเราผิวกายเราเนี่ยขาวใสมากขึ้น ข้อที่ 2สำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักอยู่ แต่ไม่อยากทานผลไม้ เพราะว่าผลไม้เนี่ยอาจจะมีน้ำตาล อาจจะเปลี่ยนเป็นข้อ 2 คือผักที่มีวิตามินซี เช่น ผักชีสด พริกหยวก แล้วก็มันฝรั่ง ข้อดีก็คือผักเหล่านี้ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาไปโดนความร้อนมากๆนะครับ เกิน 100 องศาเนี่ยจะยังคงเหลือวิตามินซีอยู่ให้สามารถเข้าไปในร่างกายแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนได้ ข้อที่ 3สำหรับสายเครื่องดื่มนะครับ มีเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่มีวิตามินซีเป็นส่วนประกอบ ไม่ใช่น้ำมะนาว ไม่ใช่น้ำส้ม อันนั้นผมพูดไปในข้อ 1 แล้ว แต่มีเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ หลายคนบอกว่าเครื่องดื่มชนิดนี้จะมีโพแทสเซียม มีแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบ แต่อีกหนึ่งสิ่งก็คือเครื่องดื่มชนิดนี้ที่ชื่อว่า น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเนี่ยจะยังคงมีวิตามินซีอยู่ แล้วมีวิตามินซีอยู่ประมาณ 4% ของที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน แต่เนื่องจากมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ จึงแนะนำให้ในแต่ละวันดื่มน้ำมะพร้าวไม่เกิน 1 แก้วต่อวันจะได้ไม่รับน้ำตาลเกินความจำเป็น ข้อที่ 4 คือ อาหารที่มีวิตามินอ e เป็นส่วนประกอบ เช่น ถั่วธัญพืชสำหรับใครก็ตามที่ควบคุมน้ำหนัก แนะนำให้เลือกเป็นธัญพืชที่มีแป้งต่ำ เช่น แอลมอนด์ วอลนัท ฮาเซลนัท หรือเมล็ดฟักทอง ถ้าช่วงไหนเป็นช่วงที่มีอะโวคาโดอยู่สามารถทานเป็นอะโวคาโดได้วันละ 1 ลูก ข้อดีของวิตามินอ e คือมีงานวิจัยว่ามันช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดดเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ดังนั้นเวลาที่เรารับประทานอาหารที่มีวิตามินอ e เป็นส่วนประกอบจะช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ต่อต้าน รอยหมองคล้ำที่เกิดจากแสงแดดได้ดีขึ้น แต่สำหรับใครก็ตามที่อยากจะ ขาวเร็วขึ้น ผิวใสเร็วขึ้นนะครับ ผมใช้วิธีหนึ่งก็คือทา Whitening Active Plus นะครับ ตอนเช้ากับก่อนนอน double เป็น 2 เท่าโดยการทา Perfect Skin ด้วย โดยปกติแฟนๆ ที่อยู่ในเพจผมจะเคยใช้ Whitening Active Plus อยู่แล้ว โดยปกติ 1 หลอด จะราคา 680 บาท แต่ผมให้พิเศษสำหรับใครก็ตามอยากทดลองแบบขาวเร็วใสเร็วขึ้น 2 เท่านะครับ Whitening Active Plus 680 บาท พิเศษนะ แถมฟรี Perfect Skin ขนาด 20 ml มูลค่า 550 บาททันที ง่ายๆ โดยการพิมพ์ 680 วรรคแล้วก็ตามด้วยจำนวน เช่น 680 วรรคด้วย 1 680 วรรคด้วย 2 นะครับ แล้วโปรโมชั่นนี้จะให้เฉพาะคืนนี้เท่านั้น ดังนั้นคลิปนี้จะถูกลบภายในเที่ยงคืนนี้นะ รีบพิมพ์ 680 วรรคด้วยจำนวนแล้วแคปหน้าจอไว้ก่อน ส่งให้แอดมินก่อนเลย ก่อนที่คลิปนี้และข้อความที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้จะหายไป รักทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ